ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับผมและขอเสียงให้กับแก๊งจาก The Golden Song นะครับน้องวิน พิงพิงนะครับโตโต้แล้วก็น้องแอคครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยดีมากเลยชอบมากไม่ได้ติดพวงมาลัยมาด้วยอ่ะ
ผมมี QR code นะครับพี่แก้ม
ถ้า
ยุคใหม่
ตลกด้วยโอ้ยตลกโตโต้ตลกด้วย
ร้องเพลงเพราะด้วย
ร้องเพลงเพราะด้วย
อ้อนเก่งด้วยทำไงดี
โอ้ยพี่แก้มจะไปกรีดเพิ่มทำไมครับ
อ่ะ
ฮะ
ก็ดีก็น้องร้องดี
แล้วเจ็บกี่เขาเยอะอยู่แล้วพี่แก้ม
ดูดีมาก
ตอนแรกอ่ะสี่หัวดำ and Friends ตอนนี้ Golden Song and พวกเราแล้วพี่
แล้วดูป้ายไฟเขาพรึบเลยดูโต
ใช่
ใช่
โต้โอ้โหนี่ขนาดไม่ได้เอามาเนี่ยขนาดไม่ได้เอามา
เขียวเลย
ข้างบนมีแอคด้วยนะครับ คุยดีกว่าไหมทีละคนไหม
อ่า
นะครับแต่ละคนนี่คือแล้วเดี๋ยวนะแล้วยืน4คนด้วย
เดี๋ยวพี่แก้วลองออกมานิดนึงดิ
เฮ้ย
ชัดเลย
เฮ้ย
ผู้หญิงคนเดียวผู้ชายสามคนชัดเลยชัดเลย
มัน เฮ้ย มันเหมือนอะไรวะ
เอ๊ะ ขามันเริ่มสั่นๆแล้วเนี่ย
เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าพี่การลองมายืนกับโตโต้สิพี่การลองมายืนกับโตโต้
เอามาลองดูมา
โอ้ทาง
เฮ้ย
โอ้
หวานทางเดียวกันเลย
เอาละ หน้าหวานหวาน
หวานหวานแบบแฟนคลับเยอะๆ
อ้อน
น้อง ไม่นานหรอก
ทำไมอะไรไม่น่ะเคลียร์ด้วย
อะไรอะไรคือไม่นาน
กูเนี่ยอีกไม่นานหรอก โอ้หล่อด้วยโอ้ยใส่สูทชมพู อย่าให้ใส่นะพี่ตัวเนี้ยอย่าให้ใส่
ทำไมครับ
ลอยมาเลยตัวหน้ากูหายไปเลย
เนี่ยเราไปเล่นตัวเองอะ
แล้วเขาตลกด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้ว
ครับผม
มีเรียกเสียงกรี๊ดแฟนๆด้วยตอนร้องเพลง่
ใช เขาอ้อนเก่ง
โอ้ยตาหวานด้วยขอลิเกสักนิดนึงอ้อนๆหน่อย
เออเอา
เอาแล้วไงส่งไม่นัดด้วย เอาแล้วไงล่ะเอามา
เอางี้เลยไหมล่ะวัดกันไปเลยไหนๆทางเดียวกันอยู่แล้วอ้อนแข่งกันเลย
เอาเลยมา
วัดเสียงกรี๊ดไปเลยพี่เอาหน่อยเลยเอา
เออ
ไปก่อนเลย ขอคิดก่อนไปก่อน แก่แล้วสมองช้าไปก่อน
โปรดจงส่งเสริม สรรเสก ให้กับ พระเอกช่อง วัน
พระเอกช่องวัน
คิดด้วยคิดด้วยขอคิดด้วย
สุดยอดมากเลยน้อง
QR code เอามาเลย
เอายังไงพระเอกเก่าช่องวัน
ถึงตาของพี่แล้วครับ
ครับมา ทำดีมาก ทำให้เด็กมันดูไป
น้ำตา ของผมหลั่งริน ไอ้ตั้ม ช่วยกูสักนิด ได้ พวกเรานั้นคือ สีโพ ใครเห็นก็ โอ้โห กันไป เฮ้ยพี่โอ้โห น้องชายผมเลยคนนี้
พี่ขอร้อง อย่าส่งให้ผมนะฮะอย่างนี้นะ
เออ ไม่อันนี้คือแบบนี่คือยืนท่ากันเลยเหรอ
ยืนทับกันเลยนี่
เฮ้ย
ครับ
ยังมาอีก
นี่คู่แรกมาแล้วนะ
ครูแรกมาแล้วคุณโดมมานี่สิคุณโดม
มาน้องชายมา น้องชายมา
เฮ้ย อันนี้ไม่ต้องร้องก็ได้มั้ง
แล้ว
อันนี้ไม่ต้องร้องไม่ต้องทำอะไรหรอก
อันนี้เป็น ครับ
ชัดเจนเลย
ทางกายภาพเลยครับผม
ครับ
ดูเป็นพี่น้องเลยอ่ะน่ารัก
กายภาพ
และผู้หญิงคนเดียว
ผู้หญิงคนเดียวด้วย
พี่แก้มประกบหน่อย
ใช่
แก้มประกบหน่อยอ๋อ
ลูกสาวโอเคมากเสียงดีมาก
สาว
แล้วเหลือใครอะฮะ
เสียงดีเหมือนกัน
ตามมานี่มานี่
เฮ้ย
มายืนคู่แอ๊กดิ
ไปทางคุณแอ๊กก่อน
เออ
เรามายืนคู่
โอ้โห
โอ้ตายแล้ว
ทำไม
เขาชอบ
ตอนเด็กๆไม่มีใครสอนเราให้เดินแบบดีๆเดินธรรมดาก็ได้
เดินตรงๆเฉยๆอ่ะ
เดินเพื่ออะไร
ไม่ได้เราเดินผ่านเวทีน้องโชว์ตัว
อ๋อ
อ๋อ